สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้ มาคุยกันถึงเลขดับนะครับ สรุปเลขดับนะครับ ผมจะตั้งชื่อคลิปว่าสรุปเลขดับ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ แล้วกันนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปที่เนื้อหานะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าข้อมูลตัวเลขทุกคลิปวิดีโอที่ผมพูดเกี่ยวกับแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะ เป็นเพียงตัวเลขที่ผมได้มาจากการวิเคราะห์ผลหวยผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเท่านั้นนะครับ ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใด เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ผมได้แบ่งปันเลขคาดการณ์ไปแล้วเนาะ ห้าหนึ่งเจ็ดสามศูนย์สอง นะครับ ต่างจากงวดที่แล้วแค่ตัวเดียวคือเลขสี่เลขเป็นเลขสามเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเลขที่เหลือสี่ตัวนะครับที่มีอยู่ในเลขคาดการณ์ก็มีเลขหกเลขแปดเลขเก้าเลขสี่นะครับ ก็คือเลขดับนั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับเลขดับนะครับหลายๆท่านก็จะบอกว่ากองสลากไม่ออกเลขดับนะครับนะ ไม่จำเป็นต้องนำมาเสนอก็ได้นะครับ นะ คืออย่างนี้นะครับ ที่ผมนำเสนอเนี่ย หรือหลายๆอาจารย์หลายๆคลิปหลายๆวิดีโอหลายๆช่องทางที่เขานำเสนอเกี่ยวกับเลขดับเนาะ คือเอาไว้เป็นแนวทางในการ ไปตัดไปคัดตัวเลขไม่ใช่ไม่ใช่ว่าให้เชื่อหรืออะไรนะครับเอาไปเปรียบเทียบกับตัวเลขที่มีอยู่ในมือนะครับ เพื่อ บังเอิญมีอาจารย์ท่านไหนบอกว่าเลขหกดับนะครับ แต่คุณมีเลขหกอยู่ในมืออยู่แล้วคุณตั้งใจว่าจะ หาซื้อเลขหกอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะหาซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลขหกอยู่แล้ว นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการตัดสินใจนะครับนะประมาณนั้นนะครับนี่คือ นี่คือจุดประสงค์เพื่อที่ที่นำเสนอเลขดับนะครับเนาะ เอาไว้เป็นตัวตัดแล้วกันนะครับเผื่อคุณมีเลขอยู่ในมือหลายตัวไงอยากจะตัดตัวนี้ตัวนี้ออกนะครับแต่ไม่มีแนวทาง นะครับ ผมก็เป็นอีก แนวทางเลขดับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่จะเอาไปนำไปตัดเพื่อตัดสินใจนะครับประมาณนั้นแหละนะครับพูดไปพูดมาจะวนกลับไปกลับมา <laughs> เข้าใจตรงกันแล้วกันนะครับว่า เอาไว้เปรียบเทียบกับตัวเลขที่มีอยู่ในมือนะครับเผื่อเผื่อไม่อยากลงทุนเยอะนะครับแต่มันก็มีความเสี่ยงนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเลขดับเลขเด่นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเลขดับเลขเด่นความเสี่ยงก็เยอะนะ เพราะผมอ่านคอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะใต้คลิปนะครับนะ มี ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็บอกว่าเลขหกมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เลขสี่มาแน่นอนอะไรประมาณนั้นนะครับเลขเก้ามาแน่เลขแปดมาแน่นะครับ เพราะเลขมีตั้งสิบตัวนะครับนะ การจะเดาให้เป็นเลข ผมเรียกว่าเดาเลยแล้วกันนะ ดูให้เสือรู้นิดนึงก็ผมคาดการณ์ว่า <laughs> นะครับ ประมาณนั้นนะครับ การจะคาดเดาเลข เลขเด่นนะค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะแต่ละหลักนั้น มันเด่นได้แค่ตัวเดียวเนาะหลักสิบก็เด่นตัวเดียวหลักหน่วยก็เด่นตัวเดียวหลักร้อยก็เด่นตัวเดียวอะไรประมาณนั้นนะมันไม่มีหลักไหนเด่นสองตัว <laughs> นะ เพราะฉะนั้นการทายเลขดับมันจะง่ายกว่าทายเลขเด่นโอ้ไม่ใช่ง่ายสิมันมีโอกาสที่จะถูกมากกว่านะครับมีโอกาสที่จะถูกมากกว่า ต่อให้มีโอกาสที่จะถูกมากกว่าบางครั้งหลายๆครั้งที่ผ่านมาก็ทายผิดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆที่ชื่นชอบในเรื่องราวเดียวกัน นะครับผม คือผมพูดลากยาวไม่ใช่อะไรหรอกเพราะตัวเลขก็อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับนะ หกแปดเก้าสี่ดับในงวดนี้ตามสูตรของผมเนาะตามสูตรของผมดับจริงดับปลอมมาดูกันหลังหวยออก นะครับ ดับบนนี่ผมวางแปด เก้ากับสี่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเลขเก้าดับนะครับอันนี้ผมเชื่อมั่นในสูตรนี้นะนะครับ เก้าดับแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนล่างวางหกกับแปดกับเก้าดับ จะเห็นได้ว่าผมวางเก้าดับทั้งบนทั้งล่าง นะครับตามสูตรผมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าหวยออกมามีเก้า <laughs> อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมจะมาแก้ตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนแนวทางเพิ่มเติมจากเลขดับนะครับก็คือ การนำ เลขดับมาวินเป็นเลขชุดสองตัวสามตัวนะครับ นะ ก็จะได้เลขชุดสองตัวสิบหกชุดนะครับจากเลขดับสี่ตัวนะเนาะ ก็จะมีหก หก หก แปด หก เก้า หก สี่ แปด หก แปด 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 เก้า แปด สี่ เก้า หก เก้า แปด เก้า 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 สี่ สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า สี่ สี่นะครับตามนี้ คือแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าจะนำไปใช้งานหรือเปล่านะครับ ผมนำนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเพิ่มเติมนะครับเผื่อว่า มันจะเป็นประโยชน์บ้าง เพราะว่าถ้าคำนวณแล้วนะครับนะ เพื่อ เพื่ออะไร เผื่อบางท่าน ไม่ได้ชอบเลขในนี้ทุกตัวนะครับเลขหกตัวเนี่ยไม่ได้ชอบทุกตัวห้า หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สองนะครับ บางท่านก็ชอบเฉพาะเลขเจ็ด กับเลขสองบางท่านก็ชอบเลขห้ากับเลขหนึ่ง ที่เหลือก็ตัดออกเอาพวกนี้มาเสริมนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนแนวทางสามตัวผมวินแบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามเนาะ แต่ เอองวดที่แล้วไม่มีเลขหามเนาะงวดที่แล้วหก สอง แปด ผมวินได้สี่ชุดนะครับเลขสามตัวบน หก แปด เก้า หก แปด สี่ แปด เก้า สี่ เก้า สี่ หกนะครับเนาะ ก็ได้ตามนี้ พูดถึงแนวทางสามตัวบนเนาะ จาก ชุดเต็มนะเลขคาดการณ์นะครับมียี่สิบชุดนะครับยี่สิบชุด ฝั่งทางนี้มีสี่ชุด อันนี้ผมจะพูดถึงการลงทุนเลขสามตัวบนเนาะ ยี่สิบสี่ชุดนะครับอันนี้ตัดสองตัวออกไปนะครับ ตัดสองตัวออกไป เพราะว่าการทำลงทุนกับเลขสามตัวเนี่ย ถ้าลงทุนสองตัวด้วยนะครับในจะลงทุนในรูปแบบที่ผมจะพูดเนี่ยนะครับถ้าลงทุนสองตัวด้วยนะครับต่อให้ถูกก็ขาดทุน <laughs> คือลงทุนเฉพาะสามตัวยี่สิบสี่ชุดเนี่ย ในกรณีที่ สามตัวบนแตกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับแตกฝั่งเลขดับหรือฝั่งเลขเด่น เนาะ แล้วแตกแบบ ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามด้วยนะนะครับมีข้อแม้สองอย่าง หนึ่ง เลข สามตัวนะครับผลหวยผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ถึงเนี่ยนะครับ แตกสามตัวบน ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งห้าหนึ่งเจ็ดสามศูนย์สองหรือฝั่งเลขดับ หกแปดเก้าสี่นะครับ แตกแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามด้วย สี่ชุดยี่สิบชุดเป็นยี่สิบสี่ชุด อ่าวางเต็งด้วยโต๊ดด้วยนะครับก็เป็นสี่สิบแปดชุด ถ้าเกิดว่า ไม่อั้น จ่ายเต็มนะครับอย่างน้อยๆนะครับ เลขโต๊ดนะครับจ่ายเต็มนะนะครับโต๊ดนี่ จ่ายเต็มแน่ผมว่าเนาะ แต่แต่บางเจ้าที่ ที่หลายๆท่านส่งข้อมูลมาให้ผมเนาะ อั้นขนาดที่ว่าไม่รับทั้งเต็งทั้งโต๊ดนะครับไม่รับหมดเลยอะไรประมาณนั้นก็มี นะครับ ผมดูลักษณะแล้ว คงไม่มีเลข เลขอันหรอกมั้งอยู่ในนี้นะครับ หรือมี <laughs> มาดูกันว่าจะมีเลขอันไหมนะครับผม โอเค อย่างที่บอกไว้นะครับผมพยายามจะหาข้อมูลมาพูดมาคุยนะครับจนถึงวันหวยออกเนี่ยเหลืออีกห้าวันเนาะ เหลืออีกห้าวัน ก็จะถึงวันหวยออกก็ ผมก็อยากจะหาเรื่องมาคุยเยอะๆนั่นแหละแต่ว่าบางทีข้อมูลมันค่อนข้างจะตื้อไปแล้ว <laughs> จะหาข้อมูลจากสำนักอื่นนะครับหาข้อมูลจากข่าวนะครับก็ไม่มีเวลาอ่านข่าวดูข่าวเนาะ โอเคครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ คือ หากท่านใด ต้องการสนับสนุนการหาข้อมูลนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้กล่องบรรยายใต้คลิปนะครับกิตติคนคำนวณเปิดรับทุกการสนับสนุนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกการสนับสนุนผมทิ้งช่องทางติดต่อไปตรงนั้นนะครับ ท่านใด ยัง ไม่ได้กดติดตามนะครับ หากชื่นชอบในข้อมูลที่ผมนำเสนอสามารถ กดติดตามกดลูกกระดิ่งพร้อมทั้งตอบรับการแจ้งเตือนข้อมูลทั้งหมดได้นะครับนะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนการหาข้อมูลอีกช่องทางหนึ่งนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ลาแล้วครับเจอกันคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ